จะ Live ใน Prism นะคะ เพราะว่า Prism เนี่ยมันออกได้สองช่องทาง เวลาที่เราทำงานนะคะ เราจะพยายามทำงานให้คุ้มที่สุด สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือรูปหัวข้อก่อน อ่า วันนี้เราได้หัวข้อแล้วนะคะ เราก็ต้อง อ่า ปรับหัวข้อนะคะว่าโรคไต ทานปลา ยังไง อ่า ทานปลาอะไรดีล่ะนะคะ เพราะว่าได้บ้าง เพราะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะคะ อันนี้เราก็เขียนห้อยๆไว้นะคะ สำหรับ ใน อันนี้มันจะไปโผล่ทั้งในหน้า Live นะคะ เพราะว่าแคปชั่นน่ะสำคัญที่สุด แคปชั่นสำคัญที่สุด อ่า แคปชั่นสำคัญที่สุดนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ใจกับการตั้งแคปชั่นนะคะ ก็จะทำให้โอกาสการ การเลื่อนผ่านของลูกค้าก็ เอ่อ อ่ะ ก็หายไปนะคะ นี่เรากดแล้ว และที่สำคัญก็คือในเรื่องของนี่ add รูปนะคะ add รูปเราเขียนไปเลยว่า YouTube Thumbnail ไม่ต้อง set intro นะคะ เพราะว่า set intro แล้วมันจะไปอยู่ตรงหน้าก่อนขึ้นเลย ก็คือก่อนที่เราจะทักทายสวัสดี ซึ่งเคยลองแล้วนะคะ รู้สึกว่าเคยลองแล้ว รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ หน้าเราที่ที่แบบเซตไว้ก่อนอย่างเงี้ย แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ อย่างเงี้ย จะดูน่าสนใจกว่า อืม อันนี้คือเทสแล้ว ดังนั้น Facebook ทำไมมันขึ้นดำๆนะคะ มันก็คงน่าจะยังได้อยู่มั้ง อ่ะ โอเค ก็คือได้อยู่ โอเค อ่ะ มันขึ้นละ มันอาจจะเออๆนิดนึง อันที่สองก็คือเราจะต้องไปทำหัวข้อนะคะ เพราะว่าจอยก็ทำอันนี้ในพอนโต้หมดเลย เออ ทำนาในพอนโต้ ทำแบบใช้ สิบหกต่อเก้า นะคะ อ่ะ เราก็เตรียมไปแล้วแบบนี้ ฟึบ ขยายนะคะ เพื่อให้ข้างบนมันไม่โล่งเนาะ แล้วก็คนก็จะได้เห็นด้วยว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เป็นการ อ่า ทำให้เขาหยุดฟังเราได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ในการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้จอยจะกด Live ที่ Prism ก่อน จอยจะกด Live ที่ Prism ก่อน แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนมันเข้าสู่ระบบแท้ True แล้ว แล้วค่อยไปกด Live ที่ตัว TikTok นะคะ อันนี้ก็บอกไว้เพราะว่าลองทำเองแล้วรู้สึกว่า เออ มันมีกระบวนการที่ ที่จะต้องปรับประยุกต์นิดนึงนะคะ อย่างในเนี่ยการแต่งหน้านะคะ ก็เอ่อการแต่งหน้าก็คือแค่ทาสีเดียวตรงนี้นะคะ เยอะๆ ให้มันเลยๆมา ให้มันเห็นว่าเราทาสี ส่วนในเนี้ยที่เห็นว่าแก้มมีเนี่ย ก็อาจจะปรับจาก Prism เพิ่มเติม แล้วก็ไฟนะคะ อันนี้ไฟเนี่ยจะใช้ไฟขาว แล้วก็ไฟส่องหลังแบบนี้นะ ก็ลองปรับไปเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อนะคะนี่เราอัดหน้าจอไว้หรือเปล่า อยู่ไหนล่ะ อ้าวไม่ได้อ่านหน้าจอไว้หรออัด